สวัสดีครับเส้นทางบันเทิงวันนี้นะครับอยู่กับผมออฟชนะพลสัตยานะครับวันนี้นะครับออฟมีเบื้องหลังในการ fitting ละครฟ้าพยับมาให้ชมกันครับ
เอาวะ ส่งมา
มาแล้วค่ะสำหรับละครเรื่องฟ้าพยับจากค่ายมีเดียสตูดิโอละครแนวแอคชั่นพีเรียดทั้งเรื่องรักเรื่องบู๊และใส่เวทใส่มาให้ชมแบบครบรสเรื่องราวของอิทธิพลเถื่อนเมื่อหนุ่มพเนจรต้องการทวงคืนความยุติธรรมได้สองพระเอกสายบู๊เข้มหัสวีและออฟชนะพลมาประชันบทบาทสุดท้าทายรวมถึงได้นางเอกเมเมธัญวีที่มาชิมลางละครบู๊เต็มตัวเป็นครั้งแรก บรรยากาศวันลองเสื้อผ้าแต่ละคนสนุกสนานตาม character เข้มรับบทเป็นพี่น้องฝาแฝดที่บุคลิกต่างกันสุดขั้วคนนี้แฝดพี่ชื่อเสือเพชรท่าทางดุดันใส่เสื้อกั๊กสวมหมวกสไตล์คาวบอยเท่ๆมาพร้อมอาวุธครบมือและจุดสังเกตง่ายๆเสือเพชรจะมีรอยแผลเป็นที่ใบหน้าและหนวดเคราที่เห็นเนี่ยเข้มตั้งใจไว้เองจริงๆเพื่อให้เข้ากับตัวละครค่ะ ฝั่งแฝดน้องชื่อธงฉานตำรวจหนุ่มหล่อหน้าใสมาพร้อมเสน่ห์และลูกเล่นแพรวๆเข้มบอกว่าบทนี้ค่อนข้างทะเลนและเป็นตัวเองสุดๆส่วนการแต่งตัวก็จะเท่ๆลุยๆใส่เสื้อยืดคลุมแจ็คเก็ตภารกิจสำคัญคือการปลอมตัวเป็นหนุ่มพเนจรเพื่อมาสืบหาความจริงเรื่องของพี่ชาย ออฟรับบทเป็นแสวงมาเฟียประจำเหมืองมีทั้งอิทธิพลและอำนาจเสื้อผ้ามาหลายลุคเลยค่ะทั้งหล่อคมเข้มมีรอยสักและวิชาอาคมที่แกร่งกล้าหรือจะมาแบบหล่อใสๆก็มีให้เห็นที่สำคัญมาพร้อมกับแววตาที่คาดเดาไม่ได้ว่าจะมาแนวไหนรอให้คุณผู้ชมลองลุ้นและตัดสินเองในละครค่ะ ฝั่งนางเอกเมเมเรื่องนี้ได้ลองบทบาทใหม่รับบทเป็นพอตาลูกสาวเจ้าของเหมืองเสื้อผ้ามีทั้งแนวใส่กระโปรงสีหวานๆสไตล์ลูกคุณหนูแต่ก็มีชุดทะมัดทะแมงพร้อมลุยให้เห็นเช่นกันสวยแปลกตาไปอีกแบบงานนี้เมเมบอกว่าตื่นเต้นมากๆที่ได้มาร่วมงานกับสองพระเอกสายบู๊ตัวจริงแค่วันแรกที่เจอกันก็มีเรื่องให้ฮาแล้วค่ะ
ผมธงครับมาจากพระนคร เป็นลุคแบบกวนๆหน่อย ก็จะมีแบบแต่งตัวง่ายๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับเสือเพชรก็จะมีความเป็นแบบ ลึกลับ มีหมวกมีแผลมีอะไรอย่างเงี้ยในส่วนของเขาอยู่แล้ว แล้วก็ในโทนเสื้อผ้าก็จะเป็นแบบแนวแบบลึกลับลึกลับหน่อย ผมไว้จริงครับ เราก็ต้องรีบถ่ายในส่วนที่เรามีก่อน
แสวงเนี่ยคือเป็นผู้จัดการเหมือง ก็ค่อนข้างจะ จังหวะอารมณ์สวิงหน่อยแต่เป็นคนแบบนิ่งๆแล้วเก็บอารมณ์เยอะ
รับบทเป็นตัวละครเดียวค่ะ เป็นพอตา แต่ว่าชุดพอๆกับพี่ๆเขาก็เยอะเหมือนกันเพราะว่า
ในยุคเดียวกัน
มีแบบหลาย character แบบมีแบบแนวบู๊ด้วย แล้วก็มีแนวหวานๆเป็นคุณครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆเขาก็ professional กันอยู่แล้ว
รู้สึกดีว่ะ จะให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ได้เห็นละครบู๊ในรูปแบบใหม่แล้วก็ทำถึงอีกเรื่องหนึ่งอะไรครับ
และก่อนเปิดกล้องถ่ายทำทั้ง 3 นักแสดง เข้มออฟและเมเมก็ยังได้เข้าคลาสติวเข้ม อ่านบทพร้อมผู้กำกับสโนวีสพัทและทีมงาน รวมถึงคนเขียนบทเพื่อทำความเข้าใจตัวละคร พร้อมทั้งยังได้เวิร์กช็อปลองสวมบทบาทใน character ของตัวเองอีกด้วย งานนี้แต่ละคนมาพร้อมความตั้งใจเต็มร้อย คอยต่อบทและรับส่งอารมณ์กันอย่างสนุกสนาน ทั้งดราม่าก็เอาอยู่ ส่วน comedy ทั้งเข้มและเมเมก็มีจังหวะน่ารักน่ารักของตัวเอง รอเสิร์ฟให้แฟนๆได้อมยิ้มและหัวเราะตามกันแน่นอนค่ะ
มองอึ๊บจ้องเอาสิเอาสิมองกันตรงนี้ ให้รู้สึก feel นะแล้วเรารู้สึกเราปล่อยเลย
การทำความรู้จักกับ character ตัวเอง character ตัวละครของแต่ละคน น้องและทั้งสองคนด้วย
ก็ตอนแรกก็งงๆค่ะแล้วตอนหลังเหมือน ไม่ <laughs> ใช่ หมายถึงงงๆแบบหมายถึงบทตอนที่เขาให้ read through ตอนแรกมันก็ยังแอบแบบว่ายังแบบไม่ค่อยใช่มันค่อยๆไปเรื่อยๆแต่พอแบบว่าเราเล่นกันแบบ 2-3 รอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เริ่มเข้ากันมากขึ้น
สดใสสดใสสดใสแต่แรกๆดูง่วงหน่อย ดูเหมือนยังไม่
หมายถึง
ทั้งสอง เราสองคนเลยด้วยธรรมชาติของเมย์ก็คุยง่ายอยู่แล้วพวกเราก็คุยกันง่ายๆสบายๆอยู่แล้ว
นอกจากนี้ยังมีหลายตัวละครที่มาสร้างความสนุกเข้มข้น ทั้งสาอนิสา โต๊ดอัครรัตน์แพนนทีเทพ ไมายนวีนัทจิ๊บวสุ และดี้ปัทมา รับประกันเรื่องบู๊จัดหนักส่วนเรื่องรักก็จัดเต็ม แอคชั่นมันระห่ำสมใจแฟนละครแน่นอน รอติดตามฟ้าพยับเริ่มตอนแรกจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 20:30 นนะคะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อนะครับ กลับมาช่วงนี้นะครับมีความสนุกของละครกล้าผาเหล็กมาให้ชมกันต่อครับ
มาที่ละครกล้าผาเหล็กคืนนี้ 1 วันพันเหตุการณ์สุดๆค่ะ หมวดกล้าบูมกิดก้องหลังจากที่สงสัยอะไรบางอย่างในตัวมะไฟฮาน่าลีวิสเลยแอบซุ่มไปดูถึงแหล่งกบดานเลยได้รู้ความจริงว่ามะไฟใจสิงแท้จริงแล้วก็คือสาวสวยแห่งหมู่บ้านผาเหล็กนี่เองเจอจังๆแบบนี้ถึงกับช็อกลมพับไปเลยค่ะ
โอ้ย
โอ้ย หมวด หมวด
มาไฟคือ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
หลังจากนี้หัวใจของหมวดกล้าก็เริ่มรู้สึกแปลกๆเรียกว่ามีใจให้มะไฟตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเลยล่ะค่ะ
หมวดเป็นอะไรหรือเปล่า
พอฉันรู้ว่ามาไฟเป็นห่วงฉันแบบนี้ ฉันก็หายเจ็บแล้ว
คืนนี้มาดูกันต่อหลังจบเส้นทางบันเทิงนะคะ
ส่วนรายการ MasterChef The Professionals Thailand ออกอากาศไป EP แรกก็ออกสตาร์ทด้วยความร้อนแรง ขึ้นแทนรายการทีวีที่มีผู้รับชมสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งบน Netflix การันตีความเดือดปุดๆ บททดสอบของจริงตั้งแต่สัปดาห์แรก ไม่ว่าจะเป็นเชฟมืออาชีพจากเวทีไหน เมื่อเข้ามาอยู่ใน MasterChef Kitchen ก็ตื่นเต้นกันทุกคน โดยเฉพาะโจทย์แรกแบ่งทีมกันเปิดครัวทำอาหาร เพื่อเสิร์ฟให้แขกผู้มีเกียรติกว่า 200 จาน โดยมี Head Chef Trainer คอยควบคุม และกดดันอย่างใกล้ชิด เรียกว่างานนี้ร้อนแรงกว่าเตาไฟก็ต้องยกให้เหล่า Head Chef นี่แหละค่ะ โหดยืนหนึ่งไปเลย
หาความละเอียดกันไม่ได้เลย ถ้าคุณเสิร์ฟไม่ทัน โดนตัดคะแนน
ส่วนเย็นวันอาทิตย์นี้เชฟทั้ง 6 คนที่ไม่สามารถเอาตัวรอดได้จากรอบที่แล้ว จะต้องเจอกับบททดสอบที่โหดมากยิ่งขึ้น ด้วยการทำอาหารคนละ 20 จานภายในเวลา 1 ชั่วโมง งานนี้เชฟระดับมืออาชีพจะเอาตัวรอดและผ่านด่านสุดท้าทายนี้ไปได้ยังไง ต้องมารอลุ้นและเป็นกำลังใจกันเยอะๆนะคะ
ความยากอะมันเหมือนขนมชั้นเลยอะมันเราว่ายากแล้วมันมียากซ้อนยากซ้อนยากเหมือนเอามา combo กันหมดเลย ฝากด้วยนะครับ ถ้าใครที่ชอบดูแบบ Avenger Marvel เจอเกิดการข้ามจักรวาลข้ามมิติอะไรอย่างนี้ รอดู MasterChef The Professionals เลยครับ
เย็นวันอาทิตย์นี้เปิดมาเชียร์กันสดๆ ทางช่อง 7 HD เวลา 18 นาฬิกา และชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ค่ะ
ส่งเสริมให้เด็กเล่นอิสระอย่างสร้างสรรค์จากสสส วันนี้หมดเวลาแล้วออฟขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ